หลังจากที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนานเป็นเดือนเลยค่ะสำหรับนักร้องสาวลีเดีย ศรัณย์รัชต์แล้วก็สามีอย่างคุณแมทธิว ดีนที่ติดเชื้อCOVID-19 นะคะแล้วทั้งคู่เนี่ยก็ได้รักษาตัวกันอยู่ด้วยกัน เป็นกำลังใจให้กันและกันจนในที่สุดค่ะก็จับมือกันผ่านเรื่องราวอันแสนโหดร้ายครั้งนี้ไปได้อย่างสวยงามนะคะแม้ว่าจะต้องอยู่ห่างลูกๆอันเป็นที่รักนานนับเดือนแล้วก็ตาม ล่าสุดค่ะคุณลิเดียก็ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอผ่านทาง Instagram ส่วนตัว พร้อมกับแคปชั่นร่ายยาวนะคะขอบคุณทีมแพทย์และขอบคุณกำลังใจจากทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ตนและสามีผ่านเรื่องราวร้ายๆออกมาได้ ซึ่งหลังจากที่โพสต์ลงไปค่ะก็มีดาราหลายคนเลยเข้ามาแสดงความยินดี
ในคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าสังเกตจะเห็นว่าน้ำตาความอัดอั้นตันใจหลายความรู้สึกของลิเดียไหลออกมาให้เราได้เห็นกัน อีกทั้งยังมีการร้องเพลงรัก ขอบคุณและให้กำลังใจทีมแพทย์ที่ทั้งคู่ เป็นคนร้องประสานเสียงพร้อมทั้งบอกความรู้สึกต่างๆ ภายในคลิปนี้ หลายคนดูแล้วก็น้ำตาไหลตามกันเลยค่ะ
กลับบ้านหาลูก หาครอบครัวแล้ว
ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้สิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอ ได้รู้ได้ไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร มองไม่พอเลย
ขอบคุณทุกคนนะครับ
รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอที่ฉันได้เจอเธอ ได้รักโดยไม่ต้องขอได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร
ขอบคุณคุณหมอมากนะครับ
<laughs>